สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะครับผม ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนาชาแนล วันนี้มาพบพ้อกับพี่น้องอยู่บ้านแม่เทพครับ นี่นะ มาหาคนน้อย เอามาคนน้อย มาหาหน่อย มึงนี่
เอา เออ เดี๋ยวนะพ่อเพิ่น
อุ้ย เบ่ง เบ่ง เบ่ง
ยังเบ่งขี้ดอก บ่ขี้ดอกนั่น
แม่นบ่ แม่นบ่
เบ่งขี้มันอืด
บ่นอน บ่นอน
มื้อนี้ พี่ตาเอ้ย
มื้อนี้เอาหมกปลามาให้ยายทวดครับ ก็มาเล่นกับยายทวด
เอาหมกปลามาให้ มาเล่นนำคนน้อยนำ
นี่คนนี่ล่ะ คนนี่
คนน้อย
หัวตั้งๆ นี่ล่ะ
ผมตั้งเพอเวอร์ลูกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวนี้แหม
ผม เอาเขียนยังบัดนี่
กินบ่ กินบ่
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งนี่ ให้เบิ่งนี่
ให้อยู่เด้ เป็นอยู่เด้ ทั้งเกีย
ให้เป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว มาพ่อกับมกเมกมกเมกอยู่ ความว่าความได้
ใช่ ยิ้มเลย อีแม่มาแล้วบ่ อีแม่มาแล้วบ่ เป็นไผ
ไผนะ
เป็นไผ อีไผเนื้อกล่อง ฮะ เป็นไผ
แม่นี่แม่ป้า
เป็นไผ
กูสิใส่ซื้อให้ใหม่เด้อว่าซั่น
เป็นไผหรือ อุ้ย
สิใส่อีหน้านี่ตีเด้อว่าซั่น
อุ้ย ไผ
ให้ ให้หลายแม่ป้าสิตี
อาจารย์ อาจารย์
ให้หลายแม่ป้าสิตี
คนหนึ่งได้มีรักยิ้มพร้อม อ้าย มีรักยิ้มพร้อมเว้ย
อันแม่ตอมเพิ่นได้กินซ้อนหลายเติบ เจ้าเพิ่นเอามาให้อยู่
กินหลายๆ เด้อยาย ไอ ไออยู่บ่ กินหลายอยู่บ่
กินยังไง โอ้ มันตายมันปวด
คือจังไอ้ยายการ ยายการก็บ่ได้กินนี่นะ
บ่ได้กิน มันนั่น มันก็มาให้มันกิน มันสิก็มาตัว ลูกมันตัว
มาอยู่ เมื่อคืนก็ 6 ทุ่มบ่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 
22 นาทีอัน
เพิ่นสิจับฉลากมื้อใดเนาะ
อื่น
หึ มื้อนี้วันที่ 8 บ่
วันที่ 8 แล้ว
โอ้ วันที่ 9 วันที่ 9
เออ แม่สิไปอยู่
ไปจับฉลากเอาอื่น อีหล่าสิไปจับฉลากเอาอื่น เป็นกรรมการหรือสิจับนำหมู่ ฮะ ฮะ เอ้ย เป็นไผนี่ เป็นไผนี่
เอิ้นสิไปอยู่
เป็นไผนี่ เอ้ย หมาน้อย อีหมาน้อยผมตั้ง โอ้ย สุดเพิ่นแหม
เอาใส่ซื่อๆ นอนกัน
หึ
บ่ได้เอาสุดมา
สุดไทยนี่เหรอ หึ สุดไทย
อัน ม้างเตียงนอนผ้าห่มอีรุ่นเก็บของเขาไปหั่นบักหลายโลด
เออมัน
ผ้าห่มแพรปก
ปวด กิ
ผ้าห่มมาสิหน่อย
เก่ง แต่คิดจังเอาเขาไปแดงในห้องบักใหญ่หนึ่งของคือเขาไปอยู่ได้เบิด มื้อเช้ามาส่งน้องพลอยแล้วก็เขามาปิดไฟอยู่มื้อเช้า
อีรุ่น
เออเขาเบิ่งทุกมื้อนะ
บ่รู้จักปิดดอกอัน
ไอ้ ยายรุ่นแล้วก็แนมประจำแล้วปิดไปปิดไป
ปิดไฟน่ะมันบ่เป็นหยัง
นะ
มันเฮ็ดแนวเสียหายน่ะมันด่า
นะ นะ นะ
เดี๋ยว
นะ
มันด่าเขาอันมื้อกินนั่นเนี่ย
นะ นะ
แม่นบ่ มื้อหนึ่งกินแม่นบ่หากอยู่รอพุ่น กินอยู่รอออฟฟิศพุ่น
เออ
มันไปโทมบาดมันไปตีห้า
จะชัดเลย
หากกองด่ากองพุ่น มันตายรถซั่น มันสิแตกบ่จะคิดจักอัน เฮียนเขาสร้างเบิด3 ล้าน4 ล้านมาหากใส่บ่เฮ็ดสกปรกใส่บ่อีรุ่นว่า อันไผล่ะซั่น ว่าอีเพิงมันมาโลดอีเพิงนี่กูสิคั้นคอมันตายเลยว่าซั่น อย่าคั้นคอลูกหลานเถาะว่าซั่นนี่อีเพิงว่า
ไอ้ ไอ้ ไอ้
มันด่า
อีแม่มาแล้วมัน อีแม่มาแล้ววันนี้
แต่ว่าอีน้องเอนี่กินเบียร์เก่งแล้วเนาะเอเนาะ
เออไอ้อยู่นำผมเสาซุมื้อแหละ <laughs> ไอ้ก็แต่ว่าก็คือจั่งกันกับผมแหละคือถ้าเบิ่งอะนะบ่ได้ว่าอันนี้นำหมู่คือกอบแก๊บกอบแก๊บซอยหมู่ไปอะนะเออแกบ่ไอ้จั่งซั้นเขาเอิ้นว่าคนรู้จักกินบ่แม่นว่ากินเอาจน
บ่มันกินเก่ง แต่เด้ บ่อันมันก็บ่ได้เมาได้หากตัว
อือฮึบ่มีก็ซอยนำกันนี่
เออ หากซุมนั้นหาก
คัน คันคันแม่นสิฮากอีหลีนี่บ่มีไผเห็น
อีรุ่นว่า ไปมื้อหนึ่งโทมหาก มื้อหนึ่งโทมเหี่ยวเหี่ยวออกมาทางนั่นเหม็นกุ่มทีบด่าอีเขาอีกว่าซั่น
เอ้ยอย่าจะ ไอ้หยัง หยังลูกหึ หยังหึ ใส่ตุ๊กตาล่ะเด้หึ
บ่บายดอกอิหยังก็บ่บายดอกเพิ่นนี่
หึ ตุ๊กตาล่ะเด้
บายแต่หัวปูมือนี่นี่นี่กับยัดโลด
ตุ๊กตาล่ะเด้หึ
นั่น
เงย
ยัดโลดไว้พันเจีย หัวปูมือน่ะมันยัดได้
เมื่อยบ่ลูก อ่ะลงไป
นั่นยัดโลด
ไปไป
แต่มันก็สิคายออกนั่นล่ะ อัน ไอ้มือละหลายอยู่ดอกซุมื้อนี่ติหลายกองแม่นบ่เพิ่น
ครับ อืมเบิ่งเบิ่ง เห็นนะ เห็นนะ
ใช่อยู่
เห็นนะ เห็นไผนี่
ไอ้มือละหลายกองแน่
หึ เห็นไผนี่ เห็นไผนี่ เห็นไผ ไผ คนน้อยวะนี่
มันเบิ่งเป็นเด้นะ
เออคนน้อยวะ
มันเบิ่งเป็นเด้นะ
คนน้อยวะนี่
แม่แมวโทรมาแต่กรุงเทพพู้น
อื้อหือ
วิดีโอคอลมา มันเว้านำอ่อมๆแล้ว
<laughs> แออยู่หั่นล่ะติ
อืม ป้าตายเพิ่นก็
อุ้ยพุทโธ พุทโธ ธัมโม
ยังเต็มตึงอยู่กัน
พุทโธ พุทโธ ธัมโม พุทโธ
แต่เพิ่นเลย
ธัมโม
อันกี้ซ่อนนี่ปนก็สิแซ่บอยู่เนาะเพิ่นเนาะ
พุทโธ เออก็มี
แต่ว่าคนบ่เคยปนบ่
อยู่เด้มีอยู่เด้มันได้ยินผมได้ยินไผว่าบ่นี่ปนอยู่
เขาเจ้าว่าตำแก้วใส่บักขามสุกแซ่บอยู่ว่าซั่น
เห็นว่าไผว่ามีว่าปนอยู่มันก็แซ่บอยู่เด้
มากินได้เลย
เนาะ
แซ่บแล้วเนาะมันแห้งมันหลาย
ดึงเจ๊ะดึงดึงดึงเจ๊ะดึงดึง อ่ะจับมือ จับมือกันเร็ว
บักฮาบีมันกินเป็นบ่กินบ่เป็นบ่คือ
กินอยู่เด้เหมือนซิมอยู่เด้
บ่
แซ่บอยู่เด้เพิ่นว่าเหมือนเพิ่นกินไปกินอยู่สวนมาเพิ่นก็บ่เคยกินแล้วเพิ่นกินว่าอุ๊ยมันไอ้ มันบ่มีขี้เนาะ
อืม
มันกินแล้วมันก็เป็นมันๆเป็นไข่ไปโลด
อืมมันก็แซ่บสิตัวติ
เนาะ เนาะ
อันเดียวนี่สิขัวสุกแล้วให้มันเข้ามาไก่นี่ ให้มันกินน่ะนะไอ้ ว่าให้ร้านเจ้าของล่ะบางทีเจ้ามันกินเป็นบ่เป็นน่ะ แต่ว่าไอ้แพ้มันกินเก่งแหละกินแซ่บกินเขา
โอ้ย ไอ้ ผู้มักกันน่ะตัวนั้นน่ะผู้มักไอ้ที่ซ้อนตัวนั้นน่ะ
อืม
กิบไปให้หน่อยกิบ
อ่ะนิ้วมือจังสิก็คือพอคือกันนี่เด้
หืม
อือฮึ
กะพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดหมกปลามาให้ยายทวดเนาะเขาก็ได้ไปใส่ก็ถืกแต่ปลาขี้เดือดปลาซิวก็ มีจักหน่อยแล้วก็ได้ปลา กระเดิดปลาซิวแล้วก็ปลาไอ้กระเดิดน้อยเนาะ
มันหนักนี่
นี่ล่ะ แบ่งหมกมาให้ยายกิน หมกก็หมกบ้านๆนี่พี่น้อง ไป ใส่ปลาดงปลาแดกพริกหน่วยหมกใส่ใบตองจี้ส่ำนั้นล่ะ
<laughs> กันละหมด
อืม อืมหมกปลาก็ส่ำนี้พี่น้องหมกปลาซิวนี่ มันต้องคุยเป็นโตเนาะจ้ำเป็นโตเนาะ
อืมเฮ็ดแซ่บหมดโอ้
เออดีเป็นโต ดีเป็นโต
อันไปรุ่นเป็นว่านว่าน มันบ่เล่นน้ำ อ๋อว่าซั่น
พี่อิหยัง
บ่ได้มาโดนหามือเป็นสาวเหลือเกินเพิ่นว่า
<laughs> ตั้งจังซั่นตั้งจังซั่น
มันว่า ยายบ่ตายไป
อ้าวไปโลดไปจั่งใดก็ไปโลดลูกหึ
ไปโลด
ไปจั่งใดก็ไปโลดหึไปจั่งใดก็ไปโลดพูดเก่งอยู่แล้ว เนาะ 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 นิ่ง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 
แม่มันก็เป็นหน้าทรงนี่ล่ะมันห่างหน้ามันหนังบ่มีแก้มเด้
นิ่งนิ่ง จุ๋ย เอ้ย
เอิ้น
ไก่ ฮ่าฮ่า
แม่มันก็เป็นหน้าทรงนี่แต่ว่ามันบ่มีแก้ม มันหน้าแหลม ใหญ่มากก็แหลมสอดร่อนซั่นล่ะ
เนี่ยค้างมันสีแหลมนี่
อืมมันสิแหลม อันนี้เรามีแก้มอันแม่มันหน้าแหลมโลด
นี่บ่ อุ้ย
หน้าก็คือกันนี่ล่ะก็โปโป
พุทโธ ไม่หยัง 3 เดือนแล้วบ่นี่ นี่บอกพูด 3 เดือนเฮ้อ
3 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
เฮ้อ
3 เดือนกว่าแล้วนะเขาเพิ่มจ้ะ
3เดือนกว่าแล้วคุณนี่ 3 เดือนกว่าแล้วลูก3 เดือนกว่าแล้วบ่3 เดือนกว่าแล้วบ่
เพิ่นบ่ไลฟ์สดจักเที่ยบ่คือมื้อนี้
โอ้ย
ยากอยู่เด้เนาะ
ยากบ่ทันได้ว่างอยู่เด้
แต่ว่ากรอกหลายเติบแล้วนะติ
โอ้กับของกับเขาก็มาใหม่อีก ไอ้กล่องน้อยก็สิเบิดอีกล่ะ นู่นอ้ายอย่าอย่าสิเว้าหยัง เออ
แถมบ่กล่องน้อยแถมแถมกล่องน้อยแถมบ่
บ่
บ่
หือ
ลูก
หือ
ลูก
หือ อันนี้ ขี่ไปมื้อนี้ขี่ไป
ขี่แล้วจ้า
หือ กินนมอยู่บ่กินนมอยู่บ่กินนมบ่
ใช้นมมัน
กินนมบ่
เอาใส่มันดูหามันกิน
ใช่เหรอลูก
เอาคือยังถืออยู่อาหารคือยังถือ
โอ้ นมนมไหกินวะมามาบ่เอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเฮ็ดปากเจ้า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 ใส่คือแท้ กินด้วยลูก กินวะ กินอีหลีหรือกินเล่น โอ้กินอีหลีกินอีหลี
คันยำเล่นยำคันมันยำมันเล่นเด้
กินอีหลีกินเล่น กินอีหลีวะ เออ <laughs> เออบ่ต้องเว้าบ่กินกินก็บ่ต้องเว้า ต้องเว้ามันน่ะ
เมื่อนั้นตอนนี้เงินหมดไล่เป็นเงิน มาแรกอ่ะเอาเก็บ
เล่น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 เอาใส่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 
เป็นปลาหมอเพิ่นปลาสุกมัน
นี่ดิ จะมักบ่ลูกจะมักบ่ คนมาอยากตัวนี้ คนอยากเล่นซื่อๆตัวนี้
เล่นซื่อ
คนอยากเล่นซื่อๆตัวนี้ เล็บยาวหรือบ่เบิ่งกันนะ เล็บยาวไป เล็บยาวไปเลยโอ้เล็บยาวไปนี่
เมื่อแรกอื่นเพิ่นว่าเพิ่นจ้างหมอลำนี่
หึ
เมื่อแรกอื่นมีหมอลำอยู่เด้
ทางไหน
จ้างมาแต่อำนาจ
มื้ออื่นบ่
เออ
เออฮะ
ประตูรีโมทประตูรีโมทนี่
จากบ่เคยใส่ โอ้ยยังไม่ยังไม่ยัง
ประตูเพิ่นรีโมทจ้ะ
อุ้มบ่ อุ้มบ่
นอนตาตา
อยากนอนมันคือสีหน้าสีตา นอนแล้วบ่โอ้อยากนอนบ่ลูกคือยังไงหึ อยากนอน
ลุกลุกลุก
อยากนอนบ่ลูกคือยังไง
ส่วนมากเลาะย่าง
อ่ะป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 ะยังยัง
ย่าง
ยังยังยัง ยุ้ย มักขี่รถมักเลาะผู้สาวขาเลาะวะนี่ ผู้สาวขาเลาะ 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 สาวขาเลาะ เฮ็ดหน้าไหมหึหน้ายากแท้ หึ หน้ายากแท้ เฮ็ดหน้ายากบ่ หือ หือ เฮ็ดหน้ายากบ่ ฮะ เฮ็ดหน้าง่ายๆ เนี่ย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มไหม บ่ยิ้มบ่พาขี้เด้ ยิ้ม ยิ้มงามเนี่ย ยิ้มงามเนี่ย นี่ เลี้ยววัด <laughs> เอ้ย มักขี่รถบ่ แม่นบ่ มักขี่รถบ่